ทำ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 ณช่วงโอกาสต่อจากโน้นไป
นี้ไป
นี่
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
พบกับ
นักร้องน้องใหม่ป้ายแดง แต่ค่าแรงยังไม่ได้เหมือนเดิม
เขา เว้ย
<laughs>
จะไปแซวกันนะอีโดมัน
จ้ะ
ดูน้องนี่
โอ้อุตส่าห์ทำลงทุนทำห้องคาราโอเกะเลยนะ
โอ้
เพราะว่ารองรับคอนเสิร์ตที่กำลังเข้ามาติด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 กัน มาเจองานไก่งานแม่สอด
เป็นได้พ่องแต่แต่ถึงอย่างไรต้องจ้างต้องขอบคุณเจ้าภาพโดย
โอ้ โหขอบคุณเจ้าภาพนะครับมาดูอยู่นะครับ
โอ้เจ้าภาพพ่อเลี้ยงปรีชาแล้วก็ หลายๆท่านครับแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านแฟนคลับต้อนรับอย่างดี
อืมแบบไอ้เบิ่มคือแบบว่าในงานวันนั้นอะน้องต้องขอบคุณคือแบบเจ้าภาพแล้วก็ไอ้เบิ่มด้วย
แต่
คือแบบจะบอกว่า สอนน้องแนนแล้วเวลาน้องแนนขึ้นคอนเสิร์ตนะไอ้พี่ไอ้เบิ่มอะสังเกตดูเนอะไอ้เบิ่มจะอยู่ข้างๆแนนตลอดเลยท
เหมือนี่เปิ้ล
จะประคับประคองอะ
คอยบอกคอยบอก
เหมือนเหมือนเหมือนเปิ้ลบอกก็ถามหรอแบบ
เออไอ้เบิ่มอ่ะจะอยู่ข้างๆแนนตลอดเลยนะบางคนแบบว่าเฮ้ยมีคอมเมนต์ไว้อย่างไอ้ไอ้เบิ่มอยู่ข้างแนนตลอดเลยคือไอ้เบิ่มจะอยู่ตั้งหลังอ่ะเป็นแบบ เป็นแบ็คหลังให้แนนตลอดเลยนะทุกอย่างอ่ะ
แม่แล้วครับพอถ้าน้องแนนฮ้องเพลงน่ะไอ้จะอยู่ข้างๆแต่น้องแนนมาได้เงินน่ะไอ้เหินจะอยู่ข้างๆ <laughs> นะคนจะลวกลวกมาเพราะอ้อมปอกคนจะวอกวอกแล้วตาย จะไปเงี้ยเอ๊ะแถมซ้ำเนอะ
อืม
อายเขาเปิ้นชื่อเสียงสู่เขามันไม่ใช่เสียแค่สู่เขานะมันเสียตึงตระกูลเสียตึงคนในวงการ
อืม
ไอ้เบิ่มก็ไม่ได้ได้นะ
มันจะได้แต่บ่เป็นอย่างตึงได้ถาบ่ได้โตยเอาจนได้นะมันจะมีเอหรอ
อืม้
ถ้าแจ้งความมันไม่ใช่เสียหายหรอกเหี่ยวมาจ่ายเหี่ยวมันก็ได้ละแจ้งความสองเตี้ยบอกออกกระเดียวหมายจับออกมากระเดียวบอกเมีย
อืม
พ่อแม่พี่น้องจะเดือดร้อนไปหมดเดือดร้อนแผ่เพื่อนร่วมงานพุ่น
แม่ละ
นั่น
โอ้ต้องต้องต้องขอบคุณไอ้ไอ้เจ้าของอันนั้นกับเตี้ยชื่อเปิ้นไปจ่ายน่ะว่าหมูเขาก็คิดว่างานอันหมู
เนาะ
หมูโอ้โดนสกรรมโดนอันลุมใหญ่เลย
อืม
นะคนเราจะเงี้ยอย่างถ้าจะหากินอาชีพนี้ต้องซื่อสัตย์อย่างอาชีพนี้เหมือนไอ้เบิ้มมาเดียวเนี้ยแต่เจ้ากรีดเกรียงไกรจากรถไฟดนตรีโทรมาหาเบิ้มไอ้เบิ้มฮือเพลงน่ะเหิน
อืม
ขิงเจี้ยฮากา เจี้ยขิงน้ำละเนี่ย
เป็นเพลงล่ะ
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงรอเราฟังขิงเจี้ยฮากาไปไม่สอดขิงบ่ได้ตังค์นี่เนี่ย
นะแม่สอนนี่นะม่วนขนาดไหนพี่ เปิดต้อนรับขนาดเลยครั้งแรกมันไปแล้วตกแต่ขนาดเลยเปิดลงรถตู้มา พ่อแม่อะคือแบบว่าป้าป้าเขาอะ
ใช่
ยืนขึ้นมาแล้วน้องแนนมาแล้วกำปิ๊กพี่พี่งูก็ว่ามีแมวหนึ่งอะปั้นน้ำตาไหลปั้นให้มากอดน้องแนนอะน้องแนนแม่ชอบขนาดเลยอยู่เนี่ยบอกว่าแฮปปี้บ้านละไอ้เนาะ
ที่เปิ้ลให้นี่คือน้องแนนเอารวดไปทับหัวมาตีนเปิ้ล
โอ้ไม่ใช่
ใช่
นะ
มาก่อนน่ะ
สู้อัน สู้อีแม่แม่แก้วไอ้แก่เสื้อลายที่เอาตังค์มาให้เบิ่มการันตีสองร้อย
อืม
ให้ขนาด
ให้คิดถึงเบิ่มการันตี
อย่าง
เออแฮซูเกิร์เปิ้ลแหม่
กลัวน้องแนนอ่ะมาได้ที่แบบ กลัวแบบคนอื่นน้องแนนคือคนสุดท้ายเนาะน้องแนนมาเอาน้องแนนเอาน้องแนนเอาน้องแนนกลัวน้องแนนมาได้ป้าพ่อแบบลากไปข้างเวทีอ่ะคือแบบไปเอาติ๊บอ่ะคือน้ำตาจะไหลขนาดเลยกลัวน้องแนนมาได้
เออ นี่เขาต้องขอบคุณแถมท่านหนึ่ง
ใครครับ
ป้อกำนันที่
อืม
อืม
ของเพลงคาราบาว ตั้งได้เป็นฟันเป็นอย่างเฮ้อถึงหมดเขาแกนเกาะกันอีกแต่น้องแนนได้และต้องขอบคุณรางวัลน้ำใจของน้องแนนโดยฮือหมดถึงรถตู้ถึงนะฮือหมดแบบป้าไผ่น้องแนนฮือจนตัวเก้าเหลือตังสี่สิบบาท
ได้ติ๊บมาเอาติ๊บไปแจกต่อ
เนี่ย
อยากละอ่อนอ่อนมันมาขอถ่ายรูปยังดูเลยบอกให้ละอ่อนเอาไว้ซื้อขนมกิน
แม่นะ นะหันก่อนน้องแนนได้ติ๊บมาติ๊บไปแจกต่อแต่นั้นได้ตังมาคิวฮาไปกินอืม
ดูเปิ้ล
แล้วเรื่องราวเป็นยังไง
ก็กำลัง เคลียร์กันอยู่ครับ
อ่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันแล้วแล้วเคลียร์มันแล้วแล้วก็คือแล้วแล้วจะได้หากินในวงการต่อ
อืมอายุจัดแบบเปิดหน้านะยังดูเจ้า
อืม
ตอนเนี้ยเรากำลังมาเคลียร์เรื่องก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
ครับผม
เอามันนั่งร้านไหนเนี่ย
ร้านพี่แดงเออพี่แดงฮะ
นะยายแดง ยายแดง
พี่ยาย
ยายแดง ยายแดง
ยายแดงหนองไข่ใหม่เจ้า
ยายแดงก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด
จะบอกคำซื่อก๋วยเตี๋ยวอ๋อถ่ายถ่ายรถปุ๊บ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่นะถามว่าลำบ่ลำต้องพออย่าง
อืมเขาให้เบิ่งกินเนี่ย
เออเห็นลำต้องกินอย่างนั้น
ยายแดง
เจ้า
เส้นนี้ยายก็แป่งคนเดียวเนาะ
เจ้าแปลงมด
ไอ้เบิ่มถ้วยสี่สิบบาทเนื้อกับสี่สิบที่เหินกินก็สี่สี่สิบบาท
เป็นได้ห้อง
โอ้ ที่ทิพย์ถ้วยแตะถ้วยว่า
นะหาว่าหาหมอยายแดงซ้ำเหลือหางว่า
อันนี้ของ
โง่อย่าง
เนื้อปากเพิ่มอืม
อันนี้น้องขอให้ไอ้เบิ่มมาเจ้า
อ่ะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ทอ
ไอ้เบิ่มมา
เอาไว้ก็เป็นพิเศษเลยน่ะ
บอกชื่อนี่
นี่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 
จีบเส้นมา ถ้าผ่านมาร้านยายแดงนี่นะ ที่ถนนสายเส้นนี้นะ
เส้นไหน
น่ะหน้าน่ะฮะหมู
หนองไข่
เส้นหนองคาย
หนองคายน่ะมา
ตามไปกาบุด้วย
บอกยายแดงเลยเอาสูตรไอ้เบิ้มพอนี่กับมันนะ
อย่างมีนายฮั่น
คอลลาเจนนะ
มันมัน
สมัยก่อนเนี่ยก็ขายอยู่โรงเรียนเทคนิค
อืม
โอ
แดงเนี่ย้
อ๋อเอ๊ะแสดงว่ายาย
ขายมาเป็นสิบปีละ
ยายแดงเป็นสาวเทคนิคสาวเทคนิคผมจิตตาคม มาเปิด
เจ็บ
สาวเทคนิค
ฮะ
ขายมากี่ปีแล้วเจ้าไอ้แดง
ขายมาทำได้สามสิบปีมานี่ละ
สามสิบปี
บัดเดี๋ยวนี้อายุสามสิบเก้า
เทคนิค
เดี๋ยวนี้ได้เจ็ดสิบสามแล้ว
เออตอนนั้นขายหม้อเก้าขวบ
เอาลูกสาวเพื่อนมาขายต่อ
เด็กๆไงกันเลยครับ
อ๋ออันนี้เป็นรุ่นที่สอง
ตัวที่สอง
แล้วมีอันนี้ครับสมุนไพร บ้านเฮาเนี่ยฮ้องจะบ่หมูเปิ้ล บ้านเฮาฮ้องเป็นหัวละพาแต่เปิ้ลนี่โหละพา
อืม
มันใหญ่ โห
ให้หมูเนี่ยไอ้เบิ่ม
ละพา นะ
แค่หมูแค่หมูแป๊บแหละเนี่ยเนื้อเนาะหน้าเนาะ
อันนี้ก็หมูน่ะเหิน น้องแนนโหละพาแต่นี่โห บัดได้ตังค์ ย้ำขนาดเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วแต่เจ้านี่หันหันหน้าหน้าหน้าเฟซไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้มอยากขึ้นมาว่า เราไม่รับคำขอโทษเป็นช่อดอกไม้รับเป็นเงินสดเท่านั้นไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหมายศาลไปถึงเรื่องคอมเมนต์ต่างๆนะบัจเจ้าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดแล้วเปิ้ลถึงบอกว่ามีกฎหมายพรบอยู่คุณอย่างอย่างคุณอย่างอย่างก็ต้องระวังดีๆ
อืม
นะบัจใจบัจใจว่าความเจริญเข้ามาสู่ในสมองแล้วก็ทำให้จิตใจต่ำลง เปิ้ลอยากส่งเสริมอย่างไปทางที่ดีๆอันไหนถ้าคุณไม่ชอบก็ออกไปเถอะไม่ต้องพอฮะแต่เมื่อคนที่เปิ้ลชอบชอบถึงจะพอแม่นก็
เจ้า
เหินอู้แต่อิ่งไปชื้นอย่างอันเลยกัน
เออเผ็ด
เอาเนี่ย
พริกนี่ให้เผ็ดเนาะ
เจ้า
อ่ะแล้วพริกพริก
โอ้ใส่ไปจอนนึกว่า
โอ้
นะ แล้วพริกบ้านคิงนี่หวานกัน
มันมาใจมันหมายถึงว่าบางรุ่นพริกบางตัวมันก็ใส่น้อยมันก็เผ็ดแล้วอย่า
อืมสมมติเปิดวิทยุ
อันนี้รสเด็ดแต่เนาะ
ครับผมยายแดงยายแดงเตี๋ยวเรือรสเด็ดธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อเนื้อสดเนื้อเปื่อยหมูสุดเส้นเล็กเส้นใหญ่มีขาวมีเหลืองมาแม่วุ้นเส้นน้ำดื่มผักสดบริการตัวเองขอบคุณที่มาอุดหนุนเด้อ
จ้า
<laughs> อู้ดีก่ะ
จะมาตันมาสักกำ
แม่
นะ
ตันได้อูดอ่ะ
อีกนะ
เอี่ยกะ
อืม พี่พี่ เอากินแล้วกินข้าวแคมหมูอ่ะ
แคบหมู
เออข้าวหมูอ่ะเอา มันไม่หายถูกไหม สุดยอดอร่อยบอกคำชื่อ ถ้าผ่านไปได้มาถึงนี่นะ
อืม
ขอให้จะไปฟัง
ฟังยัง
ฟังไปที่อื่นที่มากินอยู่
จะได้น้องแนนวันนี้ไหม
ลำเจ้า
ถ้ากินนี่แล้วก็กินกาแฟนี่ต้องสตางค์กาแฟสตางค์กาแฟขอบคุณคุณผู้ชม
อันนี้กับลูกสาวเพื่อนหาย
ฮะ
ลูกสาว
เหมือนกัน
ลูกสาว
คนใหญ่ขายกาแฟคนน้อยขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
โอ้ธุรกิจครอบครัว
แล้ว แล้วหายังหูจักสตางค์ใช่ป่ะ
เจ้า อ๋อ
มันเขียนที่ไหน
นี่ชมหน้ายายแดงถอดแม่ด้วยเจ้า
โอ
ยายแดง
้
ยายแดงมีหูดำด้วย
เห็นว่าอันกะ
โคนเหรอ
ยายแดงมีหูซ้ายหูเดียว
นะ
เออนั่นเนาะนั่นเนาะ
เออ อันนั้นอันนั้นของแอร์และแอร์เอาอย่างเล่น
<laughs> อยู่ตัวละหูมุกละ
นั่นเนาะ
นะ
เริ่มเริ่มงงๆมานะ
เออน้องแนนเนี่ยอย่างเราถึงดูดกาแฟดูดอย่างนี้ไปได้
นี่อย่างอ่ะ
เพราะมันเป็นตามันดูดแล้วเรื่องนี้
พี่ก็เล่น
เออ
จะไปนะมันเอามันเอาหูซ้ายข้างเดียวแอบไปเล่น
ห้าบาทสิบบาท
เออแล้วประเดี๋ยวตะกี้
น้องเอาเอาน้ำหนึ่งไหมเดี๋ยวแม่สั่ง
เปิด เปิดติดต่อสอง
สั่งไปแล้วเจ้า
เออติดต่อซอ
สั่งชาเขียวไปแล้วเจ้า
สั่งแล้วนะ
ไอ้ขวนเมืองคนบอกหูฟ้าอยู่ที่ไหนโทรหาด่วนมาเดี๋ยวนี้ เปิ้นติดต่อซอก็อย่าไปเล่นลิเก
พวกเขาเนี่ยไปจ้างซอบัดนี้นี่เปิดหัวที่ไหนที่ติดต่อมา
เออ ที่ไหน
แม่สอด
แม่สอดอะ
อ่า
แม่สอดแหมแล้
หม้อ
คอมเมนต์มาน้องแนนแจกติดต่อแนนไปไปเล่นซอยเหรอที่ไหนเจ้าแม่สอดสะดุ้งเลย <laughs> แม่สอดแหมแล้ว
มันเป็นอย่างแต่เขาก็ไปแต่เขาก็
โอ้กับตัวซอวันนั้นเหรอ
เอาไป
แม่สอดแหมแล้วเจ้าพี่พี่
พ่อครูสอนวันนั้นกับจักม่วนแล้ว
ครับ
พ่อ
เหรอนะ
ผมแม่แม่
ครูเบิ่มเจ้าอันเนี้
อ่า
แม่ครับ
ยคือพ่อครู
อ่า
อีพ่อครู
อาจารย์
เนี่ย
อาจารย์เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวยายแดงลำดีจัดนัดเหินฟ้าน้องรักก็มาช่วยกินน้องแนมคนงามกินถั่วเดือดิน
คุณครู ตบมือเนี่ย
อ๋อ
บะถั่วดินเปิ้นก็ตึงบ่าใส่อันนี้เปิ้นฮ้องว่าแคบหมู
อ่า
โอ้โหอันจัดใหญ่
อ่า
อ่า
โอ้เก่งเก่ง
กิบก๋วยเตี๋ยวได้ลูกชิ้นก็ได้อันยังก็ได้ใส่ปากเลยว่ะ
พอยังไปเขากินกันเนอะ
โอเคครับผม
แล้วตังค์ได้ไหมไหน
เออแล้วตังค์ไม่เมื่อไรเนี่ยมีตังค์จ่ายก๋วยเตี๋ยวแล้วว่ะ
พอพอเนี้ยปิดปิดปิด